อืมเสียงเหมือนมากเลย
คือเลโซน
Redstone เรียกใหม่มันเรียกว่า redstone บอกภาษาอังกฤษนะเราอ่ะ มันเรียกว่า redstone ใช่อันนี้เรียกไอซวอ
ตว
เรียกว่าเหลือโตน
อันนี้เรียกเอลิว
ไอลาลิว
เออเอลบิวใช่ไอปืนอันหนึ่งที่มันเจาะไอซวอได้เรียกบาสเลต
บาเด
บาสเลต
บาเด
บาสเลต
บาเด
พูดตามดี
บาเด
ใช่
เออพี่
พี่อะไรเราเราแปดขวบเอง
เออยังเหมือนมากเลยนักแคสเกมอ่ะ
นักแคสเกมชื่ออะไร
ไม่รู้ลืมชื่อติดตามไม่อยู่อ่ะ
ติดตามแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าหรือเปล่า สวัสดีพี่เบอร์อะไรเนี่ย อะไร
พูดอะไร
เหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนอะไรครับ
เชื่อเหมือนอะไร
เป็นผู้หญิงไหนผมเป็นผู้ชายนะ อู้คนเยอะมากเลยอะ
มันมีปืนเลยเอาจิ๋วแล้ว
ไปเลยได้ปืนแล้ว
โอ้ยพี่หลังเข้าโอ้ยเยอะจังเลยเนี่ยอุ้ยเลือดจะหมดพี่ช่วยด้วย
ไม่มีเลือดเลย
เพื่อนช่วยหน่อย
ไปช่วยเพื่อนเร็ว ไปช่วยเพื่อนเร็ว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เอ้ยลงไปช่วยได้อยู่นะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเราไปโดดไปเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะ
ใจเย็นเด้อ
ทำให้พี่
โดนหลอย
โอ้ยล้มซ้ายล้มขวาโอ้ยโอ้ยช่วยใครดีเนี่ย
โดนหลอยหลัง
แล้วมึงมันเยอะมากเลยเพื่อน
ที่เรา
เข้าหัวไปดี แอบเด้พี่เดียขึ้นไปดึงได้ไหมเอ้าตายไปแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วอยู่บนบ้านเอาขาอ่อนบ่อยจัง
ดึงแล้วดึงแล้วเดี๋ยวยิงให้ดึงเลย
เลย
เอ้ยคนน่ะ
ระวังนะระวังตาย
พี่คนเยอะมากเลยที่อื่นมา
ชอบเสียงที่มา
ล้มไปหมดแล้ว
โอ้โห
โหดจัดเลยพี่
พี่ที่หนึ่งแล้วรอบเนี้ยผมมี เอ ดับเบิลยู อีกแล้วอ่ะ
เสียงเหมือนมากเลย
เหมือนใครอ่ะ
เออนั่นไงข้างหน้าโรงงานเพื่อนระวัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตรงไหนบอกหน่อยรอเพื่อนมันมาช่วยดีนี่ไง
มีอีกตัวมีอีกตัว
นั่นไงอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างบ้าน
เอาละเอาละผมมา
ปืนปืนแรง
ระวัง
แรงมากเลยผมยิง เอ ดับเบิลยู ไปแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่างบ้าน
เอาใช่เหรออยู่ข้างล่างเอ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาตอนไหนพี่ โอ้ไม่ดูให้เลยอ่ะพี่มันแอบอยู่รีบมามันจะซ้ำผมขึ้นมาเลยหน้าประตูเลี้ยวขวา
ขึ้นไปขึ้นไป
ยิงพี่เดียช่วยยิงก่อนพี่เดียมันจะซ้ำพี่เดียรีบมาสวยทำไมมันไม่รีบซ้ำอ่ะ พี่เดียขอยาหน่อยดิครับพี่เดีย
ครับผมมาเมาครับ เมาครับตามมา
พี่เดียเหรอเดียเหรอเด็ดเตะปากเลย
มาเอาเร็ว
โอ้ดูที่
โอ้พี่เยอะจัง
พี่แบกยาวเยอะแยะเลยอะ เพื่อนนายชื่ออะไรอะเพื่อนเบอร์สี่เราจะแบกเราจะเอาที่หนึ่งให้นายเองนะ
นะ อืมเสียงเหมือนมากเลย
มันคือเลสโซน
Redstone เรียกใหม่มันเรียกว่า redstone บอกภาษาอังกฤษนะเราอ่ะ มันเรียกว่า redstone อันเนี้ย ได้อันนี้เรียกไอซาวอ
ตว
เรียกว่าเหลือโตน
อันนี้เรียก อันนี้เรียกเอลิว
ไอลาลิว
เออเอลบิวใช่ไอปืนอันหนึ่งที่มันเจาะไอซาวอได้เรียกบาสเลต
มาเด
บาสเลต
มาเด
บาสเลต
มาเด
พูดตามดี
<laughs>
มาเด
ใช่อันนี้เรียกอันนี้เรียกปาทูเธอเนี่ยน่ะเรียกดิ
เออพี่
พี่อะไรเราเราแปดขวบเองนายอายุเท่าไหร่
เออยังเหมือนมากเลยโกหกเองด้วย
เหมือนใครเหมือนใคร
นักแคสเกมอ่ะเหมือนผู้หญิงอะ
นักแคสเกมชื่ออะไร
ไม่รู้ลืมชื่อ
ไม่รู้แล้วอย่ามั่วดีไม่รู้ก็ทำเป็นทำเป็นทำมันบอกเสียงคุ้นๆไม่รู้แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราเสียงเหมือนเขาอ่ะ
คุ้นจริงอะ
ทำไมนายถึงไม่รู้ล่ะ
แต่ที่รู้ติดตามไว้อยู่อะ
ติดตามแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าหรือเปล่า ติดตามแล้วดูทุกวันหรือเปล่า
เอาหมดเลย
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยนะ เสียใจแทนคนนั้นจังเลยอะเรา
เอาเอาหมดเลย
โอ้พี่ตีหนึ่งเลย
ทั้งปีเลยพี่
มี เอ็ม เจ็ดเก้า
เลย
อุ้ยนี่ไงมันยิงกันอยู่ไอ้ชบอเต็มเลย
ไปไปหาพวกมันกัน
ไปเลยเพื่อนเราเชื่อว่านายเก่ง ดันขึ้นไปเพื่อนเจาะไอ้ชบอมันเลย เจาะเลยเจาะเลยเพื่อนเจาะเลย เจาะดิ
เฮ้ยดันเลยก็ได้นะ
โอ้คนยิงหัว
เราบอกให้เจาะไอวอลมัน
ให้วอลชุบหน่อย
เราบอกให้นายจุกเราบอกให้นายโอ๊ยเราไม่รู้ระเบิดขอโทษ
โอ้ตายแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วพี่อ๋อพี่หลังเข้า
เออาร์หมดเลย เออาร์หมดเลย
หลังมาพี่หลังมา
นี่มันมีเลสโกนเหรอ
redstone เรียกให้ถูกเด็
นั่นจะโตย
เออ redstone
นั่นจะโตย
โตยบ้าเลยโกน พี่มันเจ็บมากแล้วพี่มาหน่อยพี่มาดึงได้มาดึงก่อนพี่เดียวแล้วพี่เดียวตัวนั้นที่พันยาอยู่มันเจ็บมากเลยมันพันยาอยู่มันอยู่
เออาร์ผมหมดแล้ว
มันอยู่ห้องน้ำมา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  มันมาแล้วพี่ หลังเข้า จะน็อกแล้วพี่จะน็อกแล้ว
เอา เออาร์หมดแล้วเออาร์หมดแล้ว
ล้ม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 
โอ้ขอบคุณเลยเหรอ
เออาร์หมดแล้ว
หมายเลขหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลย
หมายเลขหนึ่งเดี๋ยวเราขอเล่นด้วย
อย่าชวนเราอีกนะ
อย่าชวนเราอีกนะ
ไอวอลหมด
นายไม่ไว้ใจเราเหรอเพื่อน
ไม่ต้องเสียดายหรอกพี่มันคือเกม
ฮ่าฮ่าเจอรัดไปดิ เหลือสองตัวแล้วอะ นี่ไงคนพี่มันยิงใครอะ
ในโรงงานครับ ในโรงงาน
ในวง
ยิงผมยิงผมในโรงงาน
สองตัวเลยหรือเปล่า
ไม่เห็นครับ
น่าจะใช่พี่
เพื่อนบอกว่าอย่าชวนเราอีกนะเพื่อนบอกเยอะ
เราแพทนะ
เราก็แพ้
เรากด
เราไม่แพ้
ด้วย
เจ็บหนักอ่ะ
ไม่แพ้เราแค่บอลก็เลยไปก็เลยมาเล่น
รอให้หน่อยเดี๋ยวยิงให้
ก็เลยฟิก
โดนโดนยิงไหนโอ้โดนยิงซ้าย ข้างบนนะ
เจ็บมากเจ็บมากเจาะไอ้บอลเจาะไอ้บอลให้หน่อย
ถ้าผมจะทัน หมายเลขหนึ่งถ้าผมจะถนัดผมจะ
เอาโดนเหรอ
ฟิวอย่างเดียว
เหลือตัวเดียวขอได้เปล่าตัวเนี้ย
ร่วงเอาไป
พี่ผมขอได้เปล่า
ยิงเลยยิงเลย
พี่อย่ายิงมันนะผมขอพี่เจาะไอ้บอลให้ผมดิ
ได้ครับ
<laughs>
พี่มันวิ่งกลับว่ะ นี่แน่
เอ้ยดันเลยดันเลยดันเลยมันเจ็บแล้วอ่ะ
ไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่ง
นู่นระเบิดเข้าไป โดนแล้วเมื่อกี้มันหลบก่อน
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วนี่แน่โอ้โหมันวิ่งเป็นลิงเลยโดดเป็นลิงเลย
นะ
มันของมันเยอะจังวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยไอ้บ้าโอ๊ยพี่เบียร์ไอ้บอพี่เบียร์ป่วยใจเชื่อพี่เบียร์ไอ้บอผมจะฆ่ามันพี่เบียร์ผมจะฆ่ามันเองเดี๋ยวขอเองนะ
เอาเลยครับเอาเลย
มันโดดยิงเป็นลิงเลยอะพี่นี่เราเป็นไงล่ะเว้ย ตามไปดิตามไปดิตามไปดิ
สามอ่ะ มาด้วย
โคตรเท่เลยจะบอกให้
ในเวลาต่อมา
ลงเลยครับจะลงที่ไหนก็ลง
พี่เลียเปลี่ยนที่ลงใหม่พาเพื่อนเราไปลงไปเปลี่ยนบรรยากาศพี่เลีย
ได้ครับ
จะลง เพื่อนลงหอหนูหนูดาวเหรอครับ
อะ อ๋อใช่เราจะพานายไปดูดาวไม่ไหวเบิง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  เพื่อนพาคินพาคินนายมีแฟนแล้วยัง
ไม่มี
ทำไมนายถึงไม่มีนายไม่ชอบผู้หญิงหรอ
ไม่มี ชอบ
ชอบ
น้องปห้าเอง
ปห้าได้ไงนายเก้าขวบ นายหลอกเราหรือเปล่า
เนื้อเดือน สิบสองเดือนสิบสอง
ปห้าได้ไงเก้าขวบก็ต้องป
ไอ้ โอ้ย
เก้าขวบก็ต้องปสามสิพี่ชุบเพื่อนหน่อยแล้วชุบเพื่อนหน่อยแล้ว ชุบยังมันล้มไปแล้วมันล้มหมดแล้ว
จุบแล้วครับจุบแล้วครับ
เอ้ยมันขึ้นมาช่วยเพื่อนมันสวยตายหมดเลยเก่งมากเก่งมากมากดีมากมากขอบใจนะ
เอาไม่สองยาวจับสองยาว
ทองยาว โอเคเล่นเลยทองยาว
เออเยอะ
เพื่อนตกลงนายอยู่ปไหนนะ
ปห้า
นายอยู่ปห้านายอายุเท่าไหร่แล้วนายบอกเก้าปี
ก็ปีเดือนสิบสองผมก็ได้สิบปีแล้วครับ
สิบปีทำไมปห้าทำไมไปปสี่อ่ะเราอยู่ปสองเปิดเทอมเราขึ้นปสามเองนะ
เอาเพื่อนเอาไม่สองยาวทิ้งให้
โอ้ยเอาเพื่อนเอาเอาเอา
ไม่จับเหรอครับเพื่อนบาเลต
ไม่เอาเราเอริวอย่างเดียว
เอลิบิวเหรอครับได้ครับ
ใช่มีหรือเปล่าอ่ะ
เราไม่มีเรามีแต่บาเลต
นายเรียกใหม่นายเรียกไม่ถูกบาสเลต
บาเดต
บาสเลต
บาเดต
นายรู้จักปลาสลิดไหมนั่นน่ะเรียกเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
ปลาสลิด
ปลาสลิดแล้วก็บาสเลตไง ภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ผู้คิดเราร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
ได้ได้ได้
ตรงนี้มีเกาะสามเพื่อนเมาแล้วสโลสเล
Okay.
โซเซมาหาผู้สาวตรงนี้มีเกาะสาม แต่เปี้ยง พอเปล่าพอเปล่าเพื่อน ผู้เคียนเงียบไปเลยอะ
เอาก็ใครจะอัพก็
ผู้เคียนนายเงียบไหมนายอึ้งเหรอแล้วร้องเพลงเพราะใช่เปล่า
เราไม่ชอบร้องเราแค่อยากฟังอย่างเดียว
ใช่ไงเราร้องให้นายฟังโดยเฉพาะเลยนะนายคิดว่าเราร้องเพลงเพราะหรือเปล่า
เราร้อง เพราะ
โอ้โหเด็กนี่มันอยู่เป็นว่ะพี่เลีย
<laughs>
พอด้วยเพราะอะไรถึงร้องหรือเปล่าเพื่อน
มีคนมีคนอยู่นี่
เพื่อนว่าอะไรนะเพื่อนเอาเพื่อนล้มแล้วนะ
ไปไปไป
ตามมาเร็วไปช่วยเพื่อนเรานายล้มมวยทำไมเบอร์สี่
หลบหลังต้นไม้นี่ไงโอ้โห
บิว
เอส พีดี
ดึงได้นะดึงได้นะ
กลางไอ้วอกลางไอ้วอ
เอส
ดึงก่อนดึงก่อนโอ้โหน้องน้องล้มแล้ว
พี
ไปก่อน
มาแล้ว
โอ้โห ชุบอีกคนแล้ว
หมดหมดหมดดึงดึงดึง
สวย
เอส พีดีพี่
อ้าวเฮ้ย นี่ไง
ช่วย
มันอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยสองตีนู่นน่ะสองตัว
องพวงพี่
โอ้สบายหน่อย
ถูกแล้วมาขวาซ้ายมาพี่เดียซ้ายมา
โอ้กดยิงไม่ออกอืม
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบนข้างหลังครับข้างหลัง
เฮ้ยน้องเข้าหัวแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยนิดนึงจะตายแล้วยิงยิงอย่าเพิ่งหิวยายิงก่อนยิงเลยมันจะตายแล้วยิง
จบแล้ว สวยสวยมาดึงก่อน
ดึงดึงดึงคนนู้นก่อนดึงพี่เดียก่อน
ดึงพี่ก่อนดึง
ดึงคนนู้นก่อน
ดึงก่อนเอาดึงก่อนมาดึงนี่ก่อนเอาโอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายดึงดึง
ดีอยู่ดีอยู่
ดึงอยู่
<laughs> โอ้ตายตายตายดีอยู่
นายทำไมไม่ยิงคนไม่ดึงคนกันวิ่งผ่านไปเลย เรารู้ว่านายรักเราแต่นายต้องดูด้วยว่าเพื่อนจะตายหรือยัง
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ครับเลยอ่ะทำไมไม่ได้
ขึ้นมาแล้ว
น็อกหนึ่ง
เอา
โอ้ยที่หนึ่งอีกแล้วโหดจังเลยเย้ เย้เย้เย้ เอ็กไปหนึ่งทีสิจ๊ะอ้าว ไอ้พวกเราเล่นโหดกันจังเลยนะ ห้าคิวเลยอูพี่เดียเลยพี่เลียไม่คิวเยอะอยู่เลยพี่เลีย อย่าเพิ่งไปไหนนะสองคนเนี้ย นายภูคินเราส่งชุดให้นายเอาเปล่า
เอาเอา
นายอยากได้ชุดไหน
เราอยากได้ไอ้ล็อกว่ะ
แต่เรา
มันส่งไม่ได้มันส่งได้แค่นายกดนายเห็นกล่องของขวัญไหมที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
เห็นเห็น
นายเลือกเอาเนี่ยมันส่งได้แค่ตรงนั้นมันส่งมั่วไม่ได้
เล่นก่อนนะครับ
โอ๊ย
มาได้ครับ
อยากจะให้แล้วเร็วๆเล่นเสร็จแล้วเรากดออกไปนายก็ไม่ได้นะ
ได้ครับ
เอาอันไหนเร็วๆมันส่งไม่ได้ก็บอกให้ไปเลือกเอาในนั้นนะของขวัญนะ
สกินปืนน่ะ นะครับ
งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวเราส่งให้นายเลยละกันเก้าร้อยห้าสิบเพชรโอเคเปล่า
จะเอา ชุดไหนก็เอาเลย
ชุดไหนก็เอาเลยเออโอเคโอเคอืมนี่ส่งไปให้นายนะลดราคาโอเคแปดร้อยห้าสิบเพชรส่งไปแล้วนายลองดูจดหมายดิมันจะมีจุดแดงๆขึ้นหรือเปล่าเห็นปะ
ชุดไหน เห็นเห็น
เออนายกดเปิดรับแล้วก็ใส่เร็วๆโอเคเดี๋ยวเราชวนนายไปใส่มาส่วนนายได้เอาบัตรเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อนะเราอ่านชื่อนายไม่ออก เข้าใจเปล่าเพื่อน อ่าเอาบัตรเปลี่ยนชื่อไปหนึ่งใบในซองจดหมายเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเล่นกับเราก่อนก็ได้
หนึ่งพันล้านปีต่อมา
ว้าวทำไม
ได้เลย
โอ
นายหล่อจังเล้ ย
หล่อเกิน
หลุดเขา
ขอบคุณแล้วยังขอบคุณก่อน
พ่อหลุด ขอบคุณครับ
โอ้ดูดีใจมากเลยเอาไปอวดพี่นายเลยนะบอกว่าเนี่ยเพื่อนผมให้มา ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบอร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะเป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วยกันกดแชร์ให้ให้เบิ้มหน่อยนะคะพี่ๆนะนะนะ